อธิบายความรู้สึกแค่นั้นเองแค่รู้สึกว่าเออได้ได้ได้ปลดปล่อยละแค่นั้นเองครับประมาณนี้ครับไม่เสียดายครับ
ไม่เสียดาย
เวลามันก็มันน้อยลงครับจังหวะมีการโยกย้ายพอดีเลยผมก็เลือกลาออกดีกว่า
ล่าสุดนี้เราประจำอยู่ที่ไหนยังไงบ้าง
ประจำอยู่กองสืบครับ
ของ
อุตรดิตถ์ครับ
พจวใช่ไหม
ครับ ก็มันมีการโยกย้ายมาอยู่ที่สภ.เมือง
ตำแหน่งมันลดลงหรือว่า
ตำแหน่งมันตำแหน่งมันไม่ลดหรอกครับแต่มันหน้าที่หน้าที่มันเปลี่ยน พอหน้าที่มันเปลี่ยนเนี่ยเวลามัน งานสายตรวจเนี่ยผมไม่ถนัดอยู่แล้วผมก็เลยเลือกเพราะว่าผมทำงานสืบมาเกือบทั้งชีวิต มันเป็นสายตรวจเนี่ยมันมันไม่ถนัดอยู่แล้วก็เลยเลือกลาออกแค่นั้นเองมันเป็นการอธิบายความรู้สึกมันมีทุกที่ที่จะใครจะพูดไม่พูดมีอีกเรื่องนึง ตำรวจเยอะแยะมี คนที่ยิงตัวตายก็มีเยอะแยะ แต่เขาเขาเลือกที่จะไม่พูดนะครับเขายิงตัวตายแต่ผมว่าผมแค่อธิบายความรู้สึกแค่นั้นเองแต่ไม่ไม่ได้โจมตีใครไม่ได้อะไรครับ แค่รู้สึกว่าเออได้ได้ได้ปลดปล่อยละแค่นั้นเองครับ
อ๋อเป็นลักษณะการปลดปล่อย
เออ ใช่ก็คือไอไอที่เป็นเป็นความรู้สึกตรงๆแล้วผมเป็นคนพูดตรงอยู่แล้วตรงตรงทำตรงทุกอย่าง ว่าหลายๆคนก็จะรู้จักอยู่แล้วครับก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรครับ
ตลอดระยะเวลาที่รับราชการประมาณกี่ปีอะ
สิบเก้าปีครับ
อิ่มตัวไหมหรือว่ายังไง
อิ่มตัวไหมก็ทุกวันนี้ก็เริ่มอิ่มแล้วครับแล้วทำงานยากด้วย จะจับคนจะอะไรเงี้ยยากมาก ต้อง save ตัวเองทุกอย่างพลาดมาก็ติดคุกเอง
จะไปทำอะไร
ผมพอดีผมทำร้านอาหารครับ ก็ค้าขายครับขายกับข้าวขายอะไรไปแต่มามาทำงานนี้เพราะว่า อ่ามามาช่วยงานผู้ใหญ่ประมาณนี้ครับ
มาอยู่อุตรดิตถ์กี่ปีแล้ว
อ่าปีนี้เข้าปีที่สาม
อ๋อเข้าปีที่สามแต่เราอยู่ที่พจวก่อน
ครับ ครับ ก็ ก็มาทำงานสืบนะครับ ทำงานทางงานเทคนิคครับ งานเครือข่ายครับเขาทำ
มีคำสั่งให้เรามาอยู่ที่พจวเมื่อไหร่ยังไง
คำสั่งเมื่อสองปีที่แล้วครับจะจำไม่ได้วันที่เท่าไหร่
แล้วมาอยู่สภ.เมือง
ก็สภ.เมืองคำสั่งล่าสุดนี้ครับ
เลยตัดสินใจ
ใช่ครับก็ไม่มีอะไรครับ ครับก็ ก็อาจจะเป็นทางเลือกใหม่ก็ได้ผมอาจจะ อยากไปใช้ชีวิตค้าขายประมาณนี้ครับ
ไม่เสียดายชีวิตราชการ
ไม่เสียดายครับ ก็คือถือว่าได้ใช้ชีวิตคุ้มแล้ว
ไม่ได้คิดย้อนไปวันที่เราสอบบรรจุมาหรือ
อ่า ผมรู้ว่าผมก็ทำงานมาเยอะละ ก็มันมีมันมีช่องทาง อีกช่องทางหนึ่ง ก็เลือกลองเลือกทำอีก อาจจะให้อิสระกับตัวเองก็ได้ครับมีเวลา
คิดวัตถุประสงค์ของการลาออกนั่นก็คือได้ปลดปล่อยนะ
ใช่มีเวลามีเวลาเที่ยวมีเวลาพักผ่อนมีเวลาทำธุรกิจที่เรารัก ไม่มีเหตุผลอื่น <laughs> ไม่โจมตีใคร
ไม่ได้เหลืออดอะไร
ไม่โจมตีใครไม่อะไรใช่ครับชัดเจนครับ
ไม่ได้เหลืออดอะไรนะ